ถอยจากตัวถอยเองให้เต็มที่ไม่เอาตัวไม่เอาเองให้เต็มที่เลย เอ่อทิ้งตัวทิ้งเองให้เต็มที่เลยลูก ไม่ใช่การทรงอยู่ของจิตไม่ใช่การทรงอยู่กับจิตไม่ใช่การพุ่งไปเพ่งไป ทุกอย่างเนี่ยลูก ถอยจากตัวถอยเอง ทุกอย่างก็คือไม่เอาตัวไม่เอาเองลูก สลายตัวไม่เอา ไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่ก็สลายตัวไม่เอา ทิ้งตัวทิ้งเองนี่ก็สลายตัวทิ้ง ดี นะมันจะได้ดับล้างว่างล้างกันแบบไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ไอ้ตัวพุ่งตัวเพ่งนะมันตัวกระทบทั้งนั้นแหละลูกมัน ใช่โปรดได้ที่ไหนแล้วก็ดีๆหน่อย ถอยจากตัวถอยเองเนี่ยถอยสลายตัวถอยเอง ไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่เรียกว่าไม่เอาล้างตัวไม่เอาเอง พร้อมกันเลยทุกอนุโลกธาตุเลยลูกมันจะได้ว่างล้างดับล้างว่างล้างพร้อมกันไป มหากรุณา มึงระวังดีๆนะอย่าไปใช้ตัวหยาบของมึงนะตัวเพ่งตัวพุ่งอะไรอ่ะ ตัวดำรงทรงอยู่ตัวตั้งอยู่ก็หยาบอยู่นั่นแหละมึง ใช้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละเอียดไม่เกี่ยวกับหยาบนี่ สิ่งที่ไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวไม่เกี่ยวเอง เปิดกว้างให้มันเต็มที่ <coughs> เปิดกว้างไปแบบไม่เอาตัวไม่เอาเอง เดี๋ยวมันจะไม่มีขอบเขตล้างเข้าไปเรื่อยๆเอง พร้อมกันเลยทุกอนุแห่งโลกธาตุสังสารวัฏเลยพร้อมกันไปเลย ตรัสรู้แล้วตรัสรู้ช่วยพร้อมกันไปตรัสรู้พร้อม ตัดและตัดช่วยพร้อมกันไป พวกไหนขี้เกียจมหากรุณาก็ช้าหน่อยนะ เอาแต่ตัวเองเอาแต่คอยแช่คอยทรงคอยตั้งอยู่ทรงอยู่น่ะ ชั่วช้า ช้านะชั่วกันชั่วกลับเลยนะ เปิดพร้อมกันเลยนอกในลูกเปิดไปแบบไม่เอาตัวไม่เอาเองทุกอย่างก็คือไม่เอาตัวไม่เอาเอง ไม่เอาสลายตัวไม่เอาเองไม่เอาตัวไม่เอาเอง ทิ้งตัวทิ้งเองทิ้งสลายตัวทิ้งเอง ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองลูกไม่ยึดสลายตัวไม่ยึดเอง แต่ให้พร้อมมาเลยลูกทุกสิ่งทุกอย่าง จะได้มาหากรุณาไปด้วยแห่งการดับล้างว่างล้างไปด้วยกัน ที่ตั้งอยู่ทรงอยู่ในจิตในใจนี่ใช้ไม่ได้เลยพวก มีแต่ขยะสังสารวัฏทั้งนั้น ตัวพุ่งตัวเพ่งเนี่ยพวกนี้ก็ตัวสร้างปัญหาลูกตัวกระทบอย่างเดียวชนอย่างเดียวปุถุชน ตัวพุ่งตัวเพ่งตัวเลงตัวแลทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ตัวสร้างปัญหาอะไรกระทบอย่างเดียว นิสัยปุถุชนชนอย่างเดียว ถอยกลับมาไม่เอาตัวไม่เอาเองถอยกลับมาทิ้งตัวทิ้งเอง ถอยกลับมาไม่ไม่เอาไม่เองลูก สรุปแล้วก็ถอยไม่เอาถอยเองถอยตัวถอยเองถอยไม่เอาถอยเอง ไม่ตัวไม่เองลูกไม่ไม่เอาไม่เอง นุสติล้างในนุสติเองลูกนุสติล้างนุสติเองกันเรื่อยๆมันจะมีผลในการล้างช่วยสังสารวัฏพร้อมกันไปเอง ถ้านุสติไม่ล้างตัวนุสติเองมันก็ไม่มีไม่มีผลในการล้างสังสารวัฏช่วยกัน ต้องเป็นนุสติที่ล้างนุสติเองเท่านั้นลูก ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองทุกอย่างก็คือไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไม่ยึดล้างตัวไม่ยึดเอง ไม่ยึดสลายตัวไม่ยึดเอง ให้มหากรุณาไปแล้วก็ไปมหากรุณาต่อสังสารวัฏเรื่อยๆ ขยันเคลื่อนไหวสรุปล้างสังสารวัฏเรื่อยๆ ควรจะนำตัวเองควรจะนำสังสารวัฏได้แล้ว นำตัวเองไม่ใช่มัวแต่ตัวเองนะอืมล้างตัวล้างนะทิ้งตัวทิ้ง สละตัวสละไม่เอาตัวไม่เอา ถอยตัวถอยเองเนี่ยพร้อมกันเลยทุกสิ่งอย่างพร้อมกันเลยเนี่ยดึงขึ้นเองนะ อะไรที่ตกจมอยู่เดี๋ยวก็ดึงมาคลายออกช่วยกันเอง ไม่ใช่ตั้งอยู่ไม่ใช่เพ่งไปโอ้ยมีแต่หยาบก็หยาบ อะไรละตั้งอยู่น่ะเออ อุปทานทั้งนั้นเลยน่ะอะไรตั้งอยู่ อนิจจังมีตั้งไม่ตั้งเหรอเออ อนัตตามีตั้งไม่ตั้งเหรออะไรตั้งไม่ตั้งนี่มาจากไหน มาจากขยะอุปทานมาจากขยะโมหะทั้งนั้น อนัตตามีตั้งไม่ตั้งเหรอฮะ อนิจจังมีตั้งไม่ตั้งหรือไง ได้ตั้งไม่ตั้งนี่มันมาจากไหน ขยะแห่งโมหะทั้งนั้นเลยเนี่ย ขยะแห่งอุปทานทั้งนั้น โมหะซ้อนอุปทานซ้อนทั้งนั้น สิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ตั้งไม่ตั้งโลกสิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ต้องไม่ต้อง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งทั้งเกี่ยวแล้วไม่เกี่ยว สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง